สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมสว่านสายนะฮะ เป็นยี่ห้อ BOSCH นะครับ ก็เป็นรุ่นตัวนี้รหัสรุ่นหายไปนะครับ ตัวนี้ พอจะเห็นลางๆนะครับ เป็น จี บี เอ็ม สามสอง แล้วก็ ต่อท้ายด้วยน่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับ แต่ BOSCH นี่น่าจะเป็นของเยอรมันนะครับ แต่ว่า ผลิตที่ไหน อันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะว่า ป้ายติดไว้หายไปแล้วนะครับ ใช้กับงาน กระจกงานสแตนเลสนะครับ ใช้มานานแล้วนะครับ ดูสภาพนะครับ สมบุกสมบันมากนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ซื้อ ตัวใหม่ใช้ไปก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะซ่อมเอาไว้สำรองนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะมาลงมือ ทดลองกันเลยนะฮะ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวไหนเป็นยังไงนะฮะ เอาตัวแรกก่อนนะครับ อ๋อ นี่ครับ ตัวแรกนี่ได้ยินเสียง น่าจะได้กลิ่นมาแล้วนะครับ กลิ่นมาก่อนแล้วครับ แล้วก็ได้ยินเสียง ฟืบฟืบนะครับ ดูดูในในข้างในนะฮะ ตรงนี้นะฮะ มีไฟแลบนะครับ มีไฟแลบอยู่ข้างในนะครับ ในคลิปอาจจะในวิดีโออาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับ มีกลิ่นเหม็นนะครับ กลิ่นแล้วก็มีเสียงเหมือน ไฟช็อตไฟแลบนะครับ ข้างในนะฮะ ตอนนี้จะแกะฝาเลยนะครับ จะใช้เป็นไขควงหัวจีบนะฮะ ดูลักษณะแล้วน่าจะแกะมาบ้างแล้วนะครับ น็อตหาสกรูหายไปหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ตรง นี้นะฮะ ตรงซี่คอมมิวนะครับ หัวทุ่นนะฮะ มีรอยนะฮะ ไฟแลบออกตรงนี้นะครับ เห็นรอยสีดำนะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตพวกแฟนคอยพวกนี้นะครับ มีรอยไหม้ไหมนะครับ ตัวทุ่น ตัวทุ่น มีไหม้ไหมนะครับ แต่อาจจะต้องใช้แบบ ดู ให้ละเอียดหน่อยนะครับ ก็จะถอด ออกมาดูนะฮะ ถอด ตัวนี้เป็น แปรงถ่านนะ ขอแปรงถ่านออกมาดู โอ้แปรงถ่าน หมดแล้วนะครับ เนี่ยครับคือสาเหตุมันแลบนะฮะ แปรงถ่านมันถึงเนื้อทองแดงแล้วนะครับ ที่มันแลบเป็นเส้นเนี่ยนะครับ ก็เกิดจากเนี่ยฮะ เกิดจากทองแดงเนี่ยนะครับกิน กินเนื้อถ่านไปถึงทองแดงแล้วนะครับ แล้วทุ่นจะเป็นอะไรไหมนี่ นะครับ ตรง ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็น ชุดนี้นะครับน่าจะเป็นเทอร์โมฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านนึงครับ ด้านนี้เป็นไงบ้างด้านนี้เกือบเกือบถึงนะฮะ ถึงแล้วนะครับทองแดงตรงนี้นะครับ อีกด้านหนึ่ง เนี่ยครับ ด้านหมดไปแล้วนะครับเกือบหมดนะฮะ ปกติ บางรุ่นเนี่ยนะครับเขาจะ ตั้งไว้นะครับกรณี ถ่านหมดนะครับ ตัวนี้มันจะไม่ถึงนะครับแล้วจะทำให้มันดับไปนะฮะแต่ตัวนี้มันยังยังยันสุดอยู่นะครับ มันเลยถึงเนื้อเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปหามาเปลี่ยนนะครับตรงนี้ใช้ เป็น ตัวเสียบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูตรงนี้ก่อนนะครับว่า มันยัง สภาพยังได้ไหมหรือว่าไหม้ไปแล้วนะครับ ก็มองเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวจะลอง ถอดออกมาดูก่อนนะครับ ยกออกมาดู สภาพไหม้ไปหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ น่าจะยังอยู่นะฮะ ตรงนี้เป็นรอยนะฮะ ถ้าเป็นรอยแบบนี้นะครับเราต้องขัดก่อนนะครับเดี๋ยวจะลอง ใส่ถ่านเข้าไปแล้วลองขัดดูนะครับตรงนี้ใช้เป็น กระดาษทรายนะครับมาถูกันนะครับ เราก็จะพยายามหมุนๆนะครับ ขัดให้รอยมันหายไปนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ ทำความสะอาดร่องนะฮะ ตรงนี้นะครับอย่าให้เศษอะไรไปค้างอยู่นะครับ เราจะลัดวงจร ก็น่าจะโอเคแล้วครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ ใส่เข้าไป ที่เดิมนะฮะ เข้าล็อกแล้วนะฮะ ตอนนี้ผม ไปหาซื้อ ตัวฐานมาแล้วนะครับ ได้มาแบบนี้นะฮะ พอดี ร้านจำขายอะไรแถวบ้านนะฮะมัน ไม่มีนะครับ ก็ ถ้าให้ดีก็ให้ซื้อ รุ่นของเขามานะครับ แต่ตอนนี้จะใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ของเดิมนะฮะ วัดเทียบขนาดได้นะฮะ แต่เขาจะมีเบอร์แบบนี้นะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือ มันไม่มีนะครับตอนนี้ก็ต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะ ใช้ตัวเดิมเนี่ยฮะ สอดเข้าไปนะฮะ ตัดของเก่าออกนะฮะ ตัวนี้เป็นวิธีการดัดแปลงนะ ตัดตัวเดิมออก ใส่ตัวนี้เข้าไป นะฮะ ปกติเขาจะมี เบอร์นะครับมี เบอร์ที่เหมาะสมของเขานะฮะ แต่ตอนนี้ไม่มีนะฮะ ใช้แบบนี้ไปก่อนนะฮะ ใช้ของแท้ดีที่สุดนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ ใช้แบบนี้ไปก่อน นะครับ ได้แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ ใส่กลับเข้าไปที่เดิม ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราจะตัด สายของเดิมออกนะฮะ ก็ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็อาจจะบัดกรีอะไรก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ลอง ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ อาจจะบัดกรีใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปตัวนี้ ซ้อน ซ้อนเข้าไป ตัวนี้ก็ เรียบดีแล้วนะครับ ลองประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา ใส่จาระบีพวกนี้นะฮะ ลองประกอบ ประกอบดูก่อนนะครับ เป็นยังไง ผ่านไม่ผ่านนะฮะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ น็อตหายไปตัวนึงครับ เดี๋ยวก็จะหามาใส่นะครับ ตอนนี้จะ ลองดูก่อนนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีกลิ่นแล้วนะครับ จะเห็นไฟแลบอยู่นิดๆนะครับ อันนี้เป็นปกตินะครับ ถ้าเขา ถ้าเราใส่ถ่านใหม่หรือว่าเราขัด ซี่ ตัว หัวคอมมิวนะครับเขาซี่หัวทุ่นนะครับ ขัดใหม่ๆก็จะมีไฟแลบออกนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ไปถ้าเขา ผิวสัมผัสเขาได้แล้วนะครับมันก็จะหายไปนะ ปรากฏว่าใช้ได้นะครับ สว่านตัวนี้นะครับ อาการแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับหรือว่าไปเปลี่ยนทุ่นนะครับ การแบบนี้ก็คือ ถ่านหมดนะฮะถ่านหมด อาการถ่านหมด ก็คือ ถ่านหมดแล้วไปโดน เป็นสายทองแดงตัวนี้นะครับ ใช้เขาจนหมดนะครับ ถ้าเกิด ท่านใช้ สว่านไปแล้วเกิดอาการผิดปกตินะครับไฟแลบอย่างนี้นะครับ ต้องถอดออกมาดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับท่านที่เข้ามาชมคลิปก็ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปที่เป็นประโยชน์แบบนี้นะครับ หลายๆท่านมาดูแล้วนะครับอาจจะได้อะไรไปบ้างนะครับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ